คิว แอนด์ เอ วันนี้นะคะมีคำถามเกี่ยวกับวิธีการระเบิดทรายที่ติดขอบทรายสูงๆอย่างเช่นหลุมนี้นะคะคุณผู้ชมก็คงเห็นว่าอุ๋ยแทบมองไม่เห็นหลุมเลยนะคะเห็นแค่ใบธงข้างบนส่วนมากแล้วคนที่มีปัญหาในการระเบิดทรายติดขอบสูงๆเนี่ยที่ระเบิดไม่ขึ้นกันอย่างแรกเลยคือเปิดหน้าไม้ไม่พอค่ะเพราะว่าการที่เปิดหน้าไม้มากๆเนี่ยบางทีเราก็กลัวที่จะแช้งถูกไหมคะซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่ว่าอย่าไปกลัวค่ะเพราะยิ่งถ้าเราไม่เปิดหน้าไม้เนี่ยมันก็ไม่มีโอกาสที่จะลูกไม่มีโอกาสที่จะลอยสูงได้เพราะฉะนั้นอย่างแรกต้องเปิดหน้าไม้นะคะและแน่นอนเปิดหน้าไม้เราจำเป็นที่จะต้องชดเชยด้วยการยืน เปิดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรา เปิดหน้าไม้ปกติเนี่ยตอนนี้ไม้จะชี้ไปทางขวาของธงแล้วก็ ส้นไม้เนี่ยก็จะเข้าไปที่ลูกทำให้คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่ากลัวที่จะแช้งนะคะเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาของแช้งก็คือเราจะต้องยืน ยืนให้เปิดเพื่อให้หน้าไม้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะองศาเปิดอยู่แต่ว่าเล็งกลับมาที่ธงนะคะเพราะฉะนั้นนี่คืออย่างแรกที่คุณผู้ชมจะต้อง set up ให้ได้อย่างที่สองนะคะซึ่งอุ๋ยคิดว่าเป็นประเด็นหลักเลยที่ทำให้บางท่านอาจจะมีอุปสรรคในการระเบิดทรายติดขอบสูงนั่นก็คือระเบิดแรงไม่พอเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่วิธีการยืนแล้วก็วิธีการไม้องศาที่ไม้จะเข้าลูกก็คือว่า ด้วยความที่ ทรายมันสูงมากเนี่ยนะคะหลายท่านพยายามที่จะเอนตัวมาด้านหลังเพื่อที่จะงัดลูกบอลขึ้นการที่เราเอนตัวมาด้านหลังเนี่ยทำให้น้ำหนักเรามาอยู่ที่เท้าหลังก็เป็นไปได้สูงเมื่อน้ำหนักมาอยู่ที่เท้าหลังเนี่ยโอกาสที่เราจะตีแล้วไม้โดนหลังลูกเยอะเนี่ยก็จะเป็นไปได้สูงทำให้แรงที่เราใส่เข้าไปถึงแม้เราจะใส่แรงเท่าไหนเนี่ย ส่วนหนึ่งมันลงไปที่ทรายก่อนลูกแล้วเพราะฉะนั้นทำให้แรงที่เหลือเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาไประเบิดลูกออกมาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ เราจะต้อง สร้างมุมเข้าลูกที่ชันกว่าที่เราคิดถึงแม้ว่า slope ของทรายเนี่ยจะเอียงขึ้นก็ตามแต่เราต้องรู้สึกว่าเราเอียง เข้าหา slope เพื่อสร้างมุมที่ชันอย่างที่หนึ่งนะคะเพื่อสร้างมุมที่ชันสองเพื่อถ่ายน้ำหนักเข้ามาที่ลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สังเกตว่าเวลาติดขอบสูงเนี่ย หลายคนพยายามที่จะถอยหลังมาแล้ว follow through ให้สูงเพื่อจะได้ ตักลูกขึ้นไปนะคะ ไม่จำเป็นในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ขอให้ตีให้แรงพอ แรงจะสามารถผลักลูกกอล์ฟออกมาเอง ดูอย่างเช่นนี้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้อง follow through แต่ว่าระเบิดให้แรง เท่านี้ก็ออกได้เหมือนกันค่ะ